สังเกตดูนะคะ ขิงจะมีสองชนิด อันนี้คือขิงใหญ่นะคะ ขิงใหญ่นี้เขาก็ใช้ทั่วๆไปอะนะคะ อย่างกินไปดอง หรือเอาใส่ผัด ผัด ผัดไก่อะไรพวกนี้ อันนี้มันเป็นขิงหัวเล็กนะคะ ใบมันก็จะเล็ก แต่กลิ่นเขาจะหอมมากค่ะ แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกขิงบ้าน เขาจะใช้กินกับยอดมันกินกับยำหน่อไม้ดอง ตอนนี้เวลาเราจะทำน้ำจิ้มไก่นะคะ เนี่ยเขาก็จะใส่ขิง แต่ถ้าเผื่อเราใส่ขิงใหญ่เนี่ย มันก็จะไม่หอมเท่าที่ควร แต่ถ้าเผื่อใส่ขิงเล็กนะคะ หั่นซอยแล้วก็บีบมะนาวราด ทิ้งไว้เพื่อให้มันเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะ มันก็จะหอมและอร่อย แล้วก็เอาใบมันหั่นใส่ไปค่ะ เราหั่นไว้นะคะ เราเอาน้ำมะนาวหรือน้ำส้มจี๊ดนี่ราด ก็เดี๋ยวดูนะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะ เห็นไหมคะ สักพักหนึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู เราราดทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เขาจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู โดยเฉพาะถ้าเผื่อเจอขิงอ่อนเนี่ยเปลี่ยนเร็วมาก อันนี้ อันนี้ขิงแก่ ก็จะเปลี่ยนไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ วันนี้จริงๆตั้งใจจะกินคากินะคะ เพื่อที่จะกินกับถั่วลิสงทั้งเปลือก ตามธรรมดาได้คากิมาเนี่ยก็จะมาต้มถั่วลิสงเพิ่มเข้าไป เพราะว่าหลวงปู่สุขบอกว่าคากิเนี่ยกินกับถั่วลิสงทั้งเปลือกจะช่วยให้ข้อเข่าดีอะค่ะ อันนี้ก็เราเราก็ได้ข้าวมันไก่มา อันนี้ก็น้ำจิ้มข้าวมันไก่ เราก็มา มาเติมขิงเติมรสชาติใหม่ เพราะเป็นคนกินน้ำจิ้มเยอะนะคะ อันนี้ก็แกงจืด กินกับถั่วทั้งเปลือกนะคะ เดินขึ้นบันไดก็สำคัญนะคะ อย่าเอาหน้าขึ้นหรือ หรือ หรือเดินตรงๆนะคะ ต้องใช้ตะแคงแล้วพยายามทำมือมือหนึ่งให้ว่าง เพื่อจับราวบันได น้ำหนักมันจะได้ไม่ลงที่ส้นเท้า ข้อเข่าจะเสื่อมช้าค่ะ เดินแบบแม่ปูนะคะ อย่างนี้นะคะ พอเราเข้าไปเนี่ยเราไม่เอาหน้าตรงนี้นะคะ เราเดินข้าง แล้วก็ก้าวขึ้นทีละขั้นนะคะ เดินเหมือนแม่ปูอะค่ะ ข้อเข่ามัน ส้นเท้าจะได้ไม่รับน้ำหนักมาก ข้อเข่าจะได้ไม่เสื่อมเร็วค่ะ อันนี้คือวิชาบุคลิกภาพนะคะ ไม่ใช่เดินตรงๆอย่างนี้ลงนะคะ ต้อง ต้องเอาด้านข้างลงค่ะ แล้วก็ทำมือหนึ่งให้ว่างเกาะราวบันได เพื่อที่จะไม่ได้ขมำถ้าเผื่อคุณเดินข้างหน้าเนี่ยดีไม่ดี สะดุดแล้ว แล้วขมำ แล้ว น้ำหนักก็จะลงที่ข้อเข่าเดินที่ถูกเดินเหมือนแม่ปูพ่อพ่อปูนะคะที่เดินเอาข้างๆเนี่ยนะคะ อันนี้นอกจากกินอาหารที่ถูกต้องแล้ว ที่มีเจลเจน ถั่วลิสงทั้งเปลือกอันนี้ก็สำคัญนะคะ